เวลา 14:10 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดชูจิตธรรมาราม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ตั้งอยู่ในมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย เป็นทั้งพระอารามและสถานที่ศึกษาของพระสงฆ์และสามเณรจากทั่วทุกภาคของประเทศตามพระดำริของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จวนอุตถายีมหาเถระ เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาแก่พระสงฆ์และสามเณร สร้างศาสนทายาทต่อพระพุทธศาสนา โดยครอบครัวชูจิตารมณ์ได้ถวายที่ดิน ต่อมามีผู้บริจาคเพิ่มเติม เพื่อตั้งเป็นสถานศึกษาแก่คณะสงฆ์เมื่อปี 2516 เริ่มแรกใช้ชื่อว่าสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยสาขาวังน้อย ในปี 2519 ขอจัดตั้งเป็นวัดใช้ชื่อวัดชูจิตธรรมาราม เพื่อเป็นเกียรติแก่ครอบครัวชูจิตารมณ์ผู้ถวายที่ดินก่อตั้งครั้งแรก และเปิดสอนพระปริยัติธรรมแผนกนักธรรมบาลีแผนกสามัญในระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษา หลักสูตรศาสนศาสตร์บัณฑิต ต่อมาในปีการศึกษา 2549 เปิดสอนระดับบัณฑิตศึกษา หลักสูตรศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยเป็นรุ่นแรก และได้เปิดการศึกษาภาคสมทบระดับปริญญาโทสำหรับคฤหัสถ์ชายหญิง ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ รวมทั้งยังเป็นศูนย์กลางการศึกษาค้นคว้าทางวิชาการชั้นสูง เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ปัจจุบันมีพระราชวชราภรณ์เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษาและศึกษาเล่าเรียน 166 รูป ที่ผ่านมาได้รับการอุปถัมภ์ด้านภัตตาหาร อุปกรณ์การศึกษา จากมูลนิธิมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย พุทธศาสนิกชน และได้รับการอุปถัมภ์ด้านการรักษาพยาบาลจากมูลนิธิสิรินธร